แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รัก เพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้ว แต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป และผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาคสอง มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะ พร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเดินเครื่องลับ แผนปฏิวัติเลื่อนใหม่ หาตัวแทนตัวแทนซาร่ากับฟันไดไว้ล่วงหน้า มันต้องจังซี่พี่น้องมันต้องจังซี่ มั่นใจฝีมือริชาร์ดฮิวครับ ต้องหาไปก่อนเดี๋ยวมันสิยาก บัดตอนซาร่ากับฟันไดใหญ่ ตามการเสียงชื่นชมจากการทุ่มเงินกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์นะครับ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในตลาดนักเตะซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เบื้องหลังกำแพงแอนฟิลด์ริชาร์ดฮิวผู้ในการกีฬามือฉมังนะฮะ ไม่ได้หยุดนิ่งแม้แต่วินาทีเดียว เขากำลังวางหมากสำหรับแผนปฏิวัติครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อเตรียมรับมือกับการอำลาของสองเสาหลักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมอย่างโมเมดซาลาห์และเวอร์จิลฟันไดค์ คลื่นลูกใหม่เตรียมซัดปฏิบัติการเปลี่ยนผ่านแห่งทศวรรษ แม้ซัมเมอร์ประวัติศาสตร์เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับ แต่แหล่งข่าววงในจาก The Daily Mail ยืนยันว่าปฏิบัติการหงแดงยังไม่จบ สโมสรกำลังมองข้ามช็อตไปยังปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในรอบทศวรรษ เป้าหมายชัดเจนนะครับ หาทายาทโดยตรงของ The King โมซาลาห์และกัปตันเวอร์จิลฟันไดค์ก่อนที่สัญญาณฉบับสุดท้ายของทั้งคู่นะครับจะสร้างความสั่นสะเทือนในปี สองพันเจ็ด นี่คือการวางแผนเชิงรุกเพื่ออนาคต เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจเป็นไปได้อย่างราบรื่นที่สุดไร้รอยต่อ ใครคือทายาทบัลลังก์เปิดเผยตัวเต็งเขย่าพรีเมียร์ลีกการหาคนที่จะมาแทนที่ตำนานอาจเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับริชาร์ดฮิวมันคือความท้าทาย แนวรับแห่งอนาคต แม้จะพลาดหวังจากมาร์เกฮีในซัมเมอร์นี้ แต่ชื่อของประกาศทีมชาติอังกฤษยังคงอยู่ในเรดาร์ในฐานะตัวเลือกอันดับต้นๆ ที่จะเข้ามาสืบทอดปลอกแขนกัปตันเทียม นอกจากนี้ดาวรุ่งพ่วงรางยานโจนี่เลโอนี่ก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด การดึงทั้งคู่เข้ามาอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะอุดรอยรั่วที่เวอร์จิลฟันไดค์จะทิ้งไว้ จอมถล่มประตูคนใหม่สลับตันตำแหน่งของซาลาสโมสรอาจมองหาเพชรเม็ดงามเท้าซ้ายคนใหม่ ซึ่งชื่อของอับดุลฟาตวูปีกจรวดจากเลสเตอร์ซิตี้เริ่มถูกพูดถึงหนาหู อย่างไรก็ตาม การทุ่มทุนมหาศาลคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัก และฮูโกเอกิตเก้มาแล้ว อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มสร้างสามประสานแห่งอนาคต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังยุคฟาโรห์ไว้เรียบร้อยแล้ว ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่อาจเพิ่งเริ่มต้นแต่สงครามนอกสนามของลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและมันคือการเดิมพันอนาคตของสโมสรที่แฟนบอลทั่วโลกต้องจับตามอง สะเทือนแอนฟิลด์ทายาทซาลาห์ลิเวอร์พูลล็อกเป้าไมเคิลโอลิเซ่ปีกพระกาฬของเสือใต้ขึ้นแท่นทายาทโมซาลาห์ หัวหน้าลิเวอร์พูลกับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวดังกระหึ่มอีกครั้งเมื่อสื่อชื่อดังอย่าง The Daily Mail ประโคมข่าวว่าพวกเขาได้เริ่มแผนการถ่ายเลือดครั้งสำคัญสำหรับอนาคต โดยขีดเส้นใต้ชื่อของไมเคิลโอลิเซ่ปีกจรวดทีมชาติฝรั่งเศสของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกขึ้นเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเพื่อสืบทอดบัลลังก์ต่อจากราชาลูกหนังอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ ทำไมต้องเป็นโอลิเซ่ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือหรือข่าวโคมลอย โอลิเซ่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในปีกขวาที่ครบเครื่องและอันตรายที่สุดในยุโรปณเวลานี้โปรไฟล์ของเขาคือคำตอบที่ลิเวอร์พูลตามหา สถิติสุดโหดฤดูกาลที่แล้วกับบาเยิร์น เขาบันทึกสถิติสุดคลั่งที่ ยี่สิบ ประตูกับอีก ยี่สิบสาม แอสซิสต์และยังออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงด้วยการซัดแล้ว สาม ลูกจากทั้งหมด สอง เกมในศึกบุนเดสกาเยอรมัน พรสวรรค์รอบด้านไม่ใช่แค่การทำประตูแต่ยังเป็นจอมทัพสร้างสรรค์เกมชั้นยอดพร้อมทักษะกระชากลากเลื้อยโซโล่เดี่ยวแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่พร้อมฉีกกระชากทุกแนวรับ โปรไฟล์ที่ใช่ทุกระเบียบนิ้วในช่วงซัมเมอร์หน้าโอลิเซ่จะอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นช่วงที่วัยพีคที่ลิเวอร์พูลโปรดปรานในการคว้าตัวแข้งระดับท็อปมาร่วมทีมไม่ใช่รักแรกพบแต่เป็นรักที่ฝังใจ ความน่าสนใจคือลิเวอร์พูลไม่ได้เพิ่งมาสนใจในตัวโอลิเซ่แต่ทีมแมวมองของสโมสรจับตาดูฟอร์มของเขามาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยแจ้งเกิดกับสโมสรเรดดิ้งแล้วประกอบกับการที่ฮูโกเอเกติเก้ก็หน้าเพื่อนร่วมชาติกำลังระเบิดฟอร์มเทพกับเทียมยิ่งตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นของสโมสรในการดึงตัวสตาร์ดังจากแดนน้ำหอมมาร่วมทัพ ภารกิจสุดหินแต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แม้ภารกิจนี้จะยากระดับหินเพราะโอลิเซ่เพิ่งจรดปากกาเซ็นสัญญายาวกับบาเยิร์นมิวนิกจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาแต่สถานการณ์อาจพลิกผันได้มีรายงานว่าทัพเสือใต้อาจจำเป็นจะต้องปล่อยผู้เล่นระดับบิ๊กเนมออกจากทีมเพื่อระดมทุนมาชดเชยดีลของนิโคลัสแจ็คสันซึ่งนี่อาจเป็นช่องว่างให้ลิเวอร์พูลสอดแทรกเข้ามาเจรจาได้การเดินเกมล่วงหน้าของลิเวอร์พูลครั้งนี้คือการวางแผนที่ชันฉลาดและมองการไกลไม่ใช่แค่การหาตัวแทนแต่คือการหาผู้สืบทอดที่คู่ควรเพื่อให้แน่ใจได้ว่าอาณาจักรหงส์แดงจะยังคงแข็งแกร่งต่อไปในวันที่ไร้เงาของคิงโม พี่น้องมักบ่แล้วครับไมเคิลโอลิเซ่ตอนนี้ผมมักอยู่ได้ครับพี่น้องแต่ก็สิซื้อยากอยู่แล้วครับพี่น้องเอ้ยก็เราต้องเตรียมแผนสำรองไว้นะครับโมซาลาห์เหลือสัญญาอีกไม่กี่ปีนะฮะท่านผู้ชมก็ยังไงต้องหาตัวแทนทายาทให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่ลิเวอร์พูลจะไร้รอต่อและเดินหน้าคว้าแชมป์ต่อไปให้ได้เยอะๆนะจ๊ะ หงส์แดงติดปีกผนึกกำลังไฮเออร์ยักษ์ใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าปลุกตำนานสปอนเซอร์ยุคคลาสสิกดันรายได้ทะยานสู่มิติใหม่ รับทรัพย์เข้ากระเป๋าอีกแล้วหวานเจี๊ยบ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับประกาศสักดาความเป็นสโมสรระดับโลกอีกครั้งนะครับด้วยการจับมือกับไฮเลอร์แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำของโลกในฐานะพันธมิตรระดับโลกรายล่าสุดนะครับ ดีลยักษ์ครั้งนี้ไม่เพียงแค่อัดฉีดรายได้มหาศาลแต่ยังเป็นการหวนคืนสู่ตำนานที่แฟนบอลเดอะค็อปทั่วโลกต่างคิดถึง หวนคืนตำนานสู่รากฐานแห่งความสำเร็จ การร่วมมือครั้งนี้เต็มไปด้วยความพิเศษนะครับเพราะไฮเลอร์คือบริษัทแม่ของแคนดี้แบรนด์ที่เคยอยู่บนหน้าอกเสื้อของลิเวอร์พูลในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเป็นยุคทองที่แฟนบอลจดจำได้ดี การกลับมาครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการนำจิตวิญญาณแห่งความสำเร็จในอดีตมาผนวกรวมกับความทันสมัยและวัฒนธรรมแห่งอนาคต ตอกย้ำภาพจำของชุดแข่งในตำนานที่ผลิตโดย Adidas ซึ่งปัจจุบันก็กลับมาเป็นผู้ผลิตชุดแข่งให้กับสโมสรอีกครั้ง รายได้พุ่งทะยานไม่หยุดตอกย้ำความสำเร็จเชิงพาณิชย์ดีลกับไฮเลอร์ครั้งนี้นะครับจะเข้ามาเสริมทัพรายได้เชิงพาณิชย์ของสโมสรให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกหลังจากผลประกอบการปีล่าสุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ทะยานขึ้นไปถึง สามร้อยแปด ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาทและคาดว่าจะทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งในปีงบประมาณถัดไป ความสำเร็จนี้เป็นผลมาจากการเดินหน้าเจรจาคว้าพันธมิตรระดับโลกอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Japan Online Google Pixel และ Visit Maldives การมาของไฮเลอร์คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะผลักดันให้หงส์แดงทะยานสู่จุดสูงสุดใหม่ทั้งในและนอกสนาม เบนเลตตี้นะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์ของลิเวอร์พูลกล่าวต้อนรับด้วยความตื่นเต้นว่าไฮเลอร์คือแบรนด์ผู้นำระดับโลกที่มีความคิดสร้างสรรค์เรายินดีต้อนรับสู่ครอบครัว แอล เอฟ ซี การเข้าถึงตลาดทั่วโลกของพวกเขาสอดคล้องกับฐานแฟนบอลอันยิ่งใหญ่ของเราและเราตื่นเต้นที่จะได้เห็นความร่วมมือนี้เกิดขึ้นจริง ขณะที่ไฮซานเหลียงผู้บริหารระดับสูงของไฮเลอร์กรุ๊ปย้ำว่าลิเวอร์พูลเป็นมากกว่าสโมสรฟุตบอลแต่คือมรดกแห่งความหลงไหลเราจะนำจินตนาการแห่งชัยชนะของหงส์แดงมารวมกับนวัตกรรมอัจฉริยะของเราเพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับครอบครัวทั่วโลก เงินมาอีกแล้วพี่น้องเงินมาอีกแล้วบัดตอนนี้แหละครับหวานเจี๊ยบ เปิดตัวเลขช่องวงการเทนส์แข้งลูกหม้อทำลิเวอร์พูลรวยขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ตอกย้ำแผนลงทุนอะคาเดมี่ครั้งประวัติศาสตร์ ลิเวอร์พูลของพวกเราครับได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดนักเตะอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่การทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์แต่เป็นการเปิดเผยมูลค่าที่แท้จริงของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาอัจฉริยะจากอะคาเดมี่ของสโมสรที่ถูกประเมินว่าช่วยให้ทีมประหยัดเงินในการเสริมทัพไปได้มากมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ ตัวเลขสุดทึ่งนี้มาจากการวิเคราะห์โดย Twenty Flights Group บริษัทที่ปรึกษาด้านกีฬาชั้นนำซึ่งชี้ว่าการมีอยู่ของเทรนต์ในทีมชุดใหญ่ตลอด แปด ปีที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าซื้อแบ็คขวาระดับโลกคนใหม่เลยแม้แต่คนเดียว มูลค่าที่มากกว่าค่าตัวกองหน้าคนใหม่ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเงินจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่สโมสรประหยัดได้จากเทรนต์นั้นมีมูลค่าสูงกว่าค่าตัวของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าสถิติสโมสรที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซี นี่คือบทพิสูจน์ชั้นดีว่าการปั้นนักเตะจากศูนย์ฝึกเยาวชนให้ประสบความสำเร็จนั้นคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ทุ่ม ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อยอดความสำเร็จจากความสำเร็จของเทนส์ทำให้ล่าสุด เอฟ เอส จี กลุ่มเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลอนุมัติงบประมาณก้อนโตกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อยกระดับอะคาเดมี่ครั้งใหญ่ประกอบด้วยสร้างสนามซ้อมในร่มโดมปรับปรุงพื้นที่ทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์การกีฬา สร้างอัฒจันทร์ใหม่ความจุ ห้าร้อย ที่นั่ง การลงทุนครั้งนี้ก็คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะสร้างเทรนต์คนต่อไปขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลในอนาคตนะครับ ขนลุกดับเบิลคมหงแดงสหาชิช่องเอกิติเกอิซักอาจไม่ใช่ตัวแทนใครแต่คือคู่สังหารใหม่แห่งแอนฟิลด์ บทพิสูจน์ครั้งสำคัญของอาร์เนอ สล็อตเมื่อลิเวอร์พูลทุ่มทุนสร้างเขย่าตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า โดยการคว้าสองกองหน้าประกันอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักและฮูโกเอกิติเกมาเสริมทัพกลายเป็นโจทย์ใหญ่ที่แฟนบอลทั่วโลกจับตาว่าหงแดงจะใช้งานสองเพชฌฆาตนี้พร้อมกันอย่างไรในสนาม แม้การมีสุดยอดดาวยิงสองคนในตำแหน่งเดียวกันอาจดูเป็นปัญหาคนรวยที่ต้องมีคนหนึ่งตกเป็นตัวสำรองแต่ในมุมมองของหลุยส์ซาฮาอดีตดาวยิงชื่อดังกลับมองว่านี่อาจเป็นไพ่ตายที่จะนำพาทีมทวงความยิ่งใหญ่ทั้งในพรีเมียร์ลีกและเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ต่างสไตล์แต่ลงตัวซาฮาฟันธงเล่นคู่กันได้ ซาฮาได้แสดงทัศนะที่น่าสนใจว่าแม้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของสล็อตอาจเอื้อให้กองหน้าตัวเป้ายืนได้เพียงคนเดียวแต่ศักยภาพของทั้งคู่สามารถทลายกำแพงแท็กติกนี้ได้ มันน่าตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นพวกเขาในสนามพร้อมกันซาฮากล่าวพวกเขาสามารถเล่นร่วมกันได้อย่างแน่นอนเพราะมีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอีซักเป็นประเภทกองหน้าที่อันตรายในจังหวะสุดท้ายวิ่งทะลุทะลวงแนวรับส่วนเอเกติเก้เป็นกองหน้าที่ชอบลงมาเชื่อมเกมมีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีม เอเกติเก้พิสูจน์ให้เห็นแล้วกับแฟรงก์เฟิร์ตว่าเขายอดเยี่ยมแค่ไหนในการหาพื้นที่และสอดเข้าไปทำประตูเขามีสัญชาตญาณเพชฌฆาตนี่คือมิติที่แตกต่างแต่สามารถส่งเสริมกันได้อย่างลงตัว ความท้าทายที่มากกว่าแท็กติกระเบิดเวลาในห้องแต่งตัวการเสริมทัพครั้งนี้ก็คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าลิเวอร์พูลต้องการกลับสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวโดยเฉพาะหลังจากการสูญเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนออกไป อย่างไรก็ตามความท้าทายที่แท้จริงของอาร์เนอ สล็อตอาจไม่ใช่แค่การวางแทคติกในสนามแต่คือการบริหารจัดการขุมกำลังระดับซูเปอร์สตาร์การปล่อยให้ดาวยิงระดับอิซักหรือเอกิติเก้ต้องนั่งข้างสนามนานเกินไปอาจกลายเป็นระเบิดเวลาที่สร้างความไม่พอใจขึ้นภายในทีมได้ ฤดูกาลนี้จึงเป็นบทพิสูจน์กลืนครั้งสำคัญของกุนซือชาวดัตช์ว่าจะสามารถหลอมรวมสองดาวยิงนี้ให้กลายเป็นคู่หูสังหารประตูหรือจะกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงทีมเสียเองแฟนบอลหงแดงต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา กินแห้วกัปโปฉาพี่เสือแอบทาบร่วมทัพแต่บอกปัดเพราะอยากอยู่หงแดง ก็ได้กัปโปนะครับปีกซ้ายของลิเวอร์พูลยืนยันว่าไบเยิร์นมิวนิกได้ท้าบทามให้ย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สุดท้ายก็เลือกคว้าอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างลุยดิอาร์ตแทนขณะที่ตนเองได้เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับหงแดงออกไป ชื่อของกัปโปถูกเชื่อมโยงกับไบเยิร์นมิวนิกอย่างหนักในฤดูร้อนโดยไม่มีใครรู้ว่าดาวเตะชาวดัตช์ในวัย ยี่สิบหก ปีกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลมาสักพักแล้วก่อนจะรดปากกาอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา กัปโปถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของไบเยิร์นมิวนิกที่กำลังพยายามเสริมทัพในแนวรุกแต่แข้งทีมชาติฮอลแลนด์ก็ยืนยันว่ารู้สึกสบายใจกับการได้อยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไปโดยกล่าวว่าเท่าที่ผมทราบบาเยิร์นติดต่อมาจริงๆแต่สุดท้ายพวกเขาก็ซื้อหลุยส์ดิอาซ มันดีมากๆที่ได้ความชัดเจนซึ่งแน่นอนว่าผมเองก็เคยเจอประสบการณ์ที่แตกต่างออกไปตลาดการซื้อขายนักเตะแบบนี้อาจวุ่นวายและกดดันทั้งนักเตะและคนรอบข้างผมไม่มีปัญหาแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว นอกจากนี้กัปโปนะครับยังเปิดเผยด้วยว่าการเจรจาสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลใช้เวลานานพอสมควรโดยกล่าวต่อว่ามันอาจจะนานกว่าหรือสั้นกว่านั้นหน่อยแต่มันก็เป็นกระบวนการที่ยาวนาน ผมได้บอกกับสโมสรไปแล้วว่าผมมีความสุขและครอบครัวของผมก็มีความสุขในอังกฤษเรารู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านและผมก็คิดว่านั่นสำคัญมากนอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลสำหรับกัปโปนะครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแทนริมเส้นฝั่งซ้ายทั้งสามเกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และยิงได้หนึ่งประตูและทำไปอีกสองแอสซิสต์ อย่างไรก็ตามการมาของอิซักน่าจะเพิ่มการแข่งขันให้กับเขามากขึ้นเนื่องจากอาจต้องแย่งตำแหน่งกับฮูโกเอกิติเก้รวมทั้งดาวรุ่งอย่างลิโอเอ็นคูโมฮาเช่นเดียวกันนะครับ ยอดคำหวานก่อนกลับแอนฟิลด์เทนเปิดใจอำลาหงแดงซบมาดริดเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต เทนอเล็กซานเดอร์โนนครับแบ็คขวาคนใหม่ของเรอัลมาดริดยอมรับนะครับว่าการย้ายออกจากอดีตทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลไปสวมเสื้อราชันชุดขาวถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดแต่ก็ยอมรับว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสเปนเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันอเล็กซานเดอร์โนนครับซึ่งอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่อายุหกขวบ ได้ออกจากสโมสรในวัยเด็กเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์การสัญญาของเจ้าตัวกับหงส์แดงจะหมดลงในอีกเพียงแค่หนึ่งวันซึ่งเป็นเดียวที่เร่งรัดเพื่อให้เขาได้ลงเล่นในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกา ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ จี คิว Spain ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือครั้งใหม่กับแบรนด์แฟชั่นยักษ์ใหญ่อย่างคาวินคลายนักเตะทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบหก ปีกล่าวว่าการย้ายออกจากเมอร์ซีไซด์ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดสินใจ อดีตรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลก้าวก่อนจะพามาดริดมาเยือนแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสว่ามันเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของผมลิเวอร์พูลคือบ้านของผมมันทำให้ผมเป็นผมในทุกวันนี้แต่มาดริดก็รู้สึกเหมือนเป็นก้าวที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมมันคือความท้าทายอย่างแน่นอนแต่มันเป็นความท้าทายที่ผมยินดี เบอร์นาเบลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คุณจะรู้สึกถึงน้ำหนักของเสื้อตัวนี้แต่สิ่งนั้นผลักดันให้คุณทุ่มเทอย่างเต็มที่แน่นอนว่ามรดกความยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดนั้นไม่อาจปฏิเสธได้แต่ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่ดึงดูดผมก็คือความทะเยอทะยานและความปรารถนาที่จะพิสูจน์ตัวเองในบริบทใหม่ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านส่วนตัวและด้านอาชีพการย้ายไปอยู่กับประเทศใหม่การเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ผลักดันคุณในฐานะคนคนหนึ่งมันมากกว่าแค่ฟุตบอลอเล็กซานเดอร์โนกล่าวทิ้งท้าย ในขณะที่ให้สัมภาษณ์อยู่ก็สวมกางเกงในตัวเดียวนะครับของยี่ห้อเควินคลายนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ากันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ